Hold tight, 'cause everything is gonna be alright. Gonna be alright. Walking all day long under a gray cloud.
อ่า เอาไปสองดอกดีกว่า จะได้รักมากๆสิเนี่ยต้องชอบแน่ๆเลย
แน่อันดาลิฟทำอะไรอยู่
เปล่าเปล่าครับพ่อ ผมแค่มาเดินดูสวนเองครับ
แน่ไม่ต้องอายหรอกสมัยพ่อพ่อก็ทำแบบนี้แหละจะเอาดอกไม้ไปฝากสาวที่ไหนเนี่ย
<laughs> เปล่าครับพ่อ พอดีช่วงนี้เป็นวันวาเลนไทน์พอดีก็เลยคิดว่า ลองพาไปโรงเรียนดีกว่า พ่อครับ ช่วงวาเลนไทน์สมัยพ่อเป็นแบบไหนเหรอครับ
อ๋อ ก็เหมือนสมัยนี้แหละแอบชอบใครก็ให้ดอกไม้คนนั้นไป ก็เหมือนกับที่พ่อใช้จีบแม่เกดตอนนั้นไง แล้วจะให้ดอกไม้ใครอ่ะมีแฟนแล้วเหรอเนี่ย
เปล่าเปล่าครับ ผมยังไม่มี แต่ก็ว่านะ ผมมีสาวคนหนึ่งที่ผมแอบชอบ แต่ผมก็ได้สารภาพชอบกับเขาแล้ว และก็ได้ขอเขาเป็นแฟนแล้ว ผมคิดว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์พอดี ก็จะเอาดอกไม้ไปให้เขาแทนคำว่ารัก แล้วก็ขอคำตอบจากเขาวันนี้เลยครับ
เพื่อนต่างเพศคบกันไม่จำเป็นต้องคบกันตลอดก็ได้ อาจเป็นเพื่อนกันคอยช่วยกัน ผู้หญิงผู้ชายเมื่อพึงพอใจกันก็จะสานสัมพันธ์งอกได้ โดยจะแบ่งเป็น 3 ขั้นคือ 1. ขั้นมิตรภาพ 2. ขั้นความรัก 3. ขั้นความสัมพันธ์ทางเพศ
Walking all day long under a gray cloud. The news will always try its best to beat you down. No one ever giving us the rules to play. But I promise you that everything will be okay. 'Cause maybe we don't know the when, but we know that things will be better again. And you rarely get to live.
พ่อเอาใจช่วยนะลูก
ขอบคุณครับ
I don't miss out on your life.
ความรักสมัยนี้ดีเนาะมีทั้งหญิงและชายทอมเกย์แล้วก็เลสเบี้ยน
จริงด้วยแกเดี๋ยวนี้ความรักฉันว่านะความรักเขาไม่จำกัด เพศแล้วอะแก
แน่รู้ดีเรื่องความรักหรือว่าตอนนี้กำลังแอบปิ๊งกับใครอยู่อ่ะ
แกค่ะ
โอ้เยอะจังของใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแก เอาตุ๊ฉันเหอะ
ตุ๊กแก
นั่นก่อน แก ชอบเธอนะ เป็นแฟนกันไหม
อันดาลีฟ แกได้ของเยอะจังฉันดิไม่ได้อะไรเลย
แน่อ่ะเดี๋ยวไปให้ก็ได้ นี่ จริงๆฉันก็ ไม่เอา
ให้ฉันแบบนี้เนี่ย แสดงว่ากำลังรอของคนนั้นอยู่ใช่ปะ
เปล่าไปก่อนนะ
ซีเนียร์
สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร
Happy Valentine นะ วันเนี้ยเราขอคำตอบเลยได้ไหม
안녕하세요 คือว่าพี่ชอบน้องมานานแล้วเป็นแฟนกับพี่ไหม
ความรักกับวัยรุ่นเป็นช่วงเวลาสดใสและตื่นเต้น แต่วัยรุ่นชายและหญิงจะตัดสินใจคบใคร เป็นแฟนตอนนี้ไม่ใช่คำตอบคู่ชีวิตในอนาคต เพราะในชีวิตยังมีโอกาสที่เราจะพบผู้คนอีกเยอะในโลกกว้าง แต่ก็มีคู่ชีวิตที่คบกันตั้งแต่สมัยเรียน จนได้แต่งงาน จนกลายเป็นครอบครัว ทั้งคู่ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน และปรับตัวเข้าหากันได้พอดี
การศึกษาปัจจัยต่าง ๆ ในการเลือกคู่ครอง
ขอโทษนะพี่คือซีเนียร์เป็นแฟนกับอันดาลิฟนะคะ
เดินมาส่งเธอแค่นี้ ให้เธอไปดีกับทางของเธอ
แฟนกันแล้วนะ
คนเดียว เธอคือนางฟ้าในใจ ของ